สวัสดีพี่น้องยามตอนดึกๆครับ มื้อนี้ตื่นดึกอีกแล้ว เดินทางไกลครับมื้อนี้ รอทีมงานจังหน่อยก่อนทีมงานครบแล้วก็จะได้ออกไป ไปพาพี่น้องไป ก้านขี้กระเดียนครับมื้อนี้ก็ได้ ตื่นดึกมื้อนี้เดินทางไกล จุดมุ่งหมายก็คือแถวๆริมหนองหานครับมื้อนี้เดินทางไกลเนี่ยจังหน่อยก็เลยต้องตื่นแต่ดึก เดี๋ยวรอทีมงานครบแล้วก็จะได้ออกไปครับมื้อนี้ ก็เวลาครับไป เจอกันอีกทีนึงก็อยู่ มองห้าขี้กระเดียนไปแล้วครับ
สองเหมือนเราไป เรียนออกตีห้าหรอ
ตีสองวะอันนี้ก็ตีหนึ่งเชิงแล้ว
นะ
ฮอตจนว่ายปลายทางแล้วครับ ตรงเทสิมา หาไส้เดือนหาหาขี้กระเดือนมานี่ครับ อันนี้ อันนี้เป็นเมนครับ ได้แล้วบ่
โอ้มันจะสิกินหลายตัวจ้ะ
น่าจะออกอยู่ครับขี้กระเดือนมานี่
เหยียบเลย
เห็นแล้วเห็นสองสามตัวแล้ว อืม โอ้ออกอยู่ขี้กระเดือน ไปลงไปทางใต้ไปแล้วครับ ทางเทิงยังบ่ค่อยถ้าจะว่าบ่ค่อยมี ไล่ไปแต่มันขี้กระเดือนมันอยู่ทางใต้พุ่นครับ
ไม่เขารอเขาว่าที่จะเดียนเนาะ
ขี้กระเดียดมันอยู่นั่น ป่าหญ้านี่ครับ ย่างไหวบ่ได้ ย่างไหวแล้วบ่อยากเฮ็ด ต้องย่างช้าๆการไปช้าๆอยู่นำป่าหญ้านี่ เบิ่งดีๆมันอยู่นำป่าหญ้า ถ้าย่างไหวพัน แหนม บ่เห็นเลี้ยวบ่เห็น ป่าหญ้าครับมัน ยังหกนะครับ ต้องใส่ จ้องดีๆจังสิเห็น นั่งท่าขี้กระเดียนออกครับตอนนี้ขี้กระเดียนยังบ่ออก นั่งเสาเมื่อยท่า รอเบิ่งขี้กระเดียนออกจะหน่อยจังไปหาเราใหม่ เบิ่งดู
ตัวใหญ่
อันนี้ขี้กระเดียนยังบ่ออกครับ นั่ง
มันเพื่อเราสองคน
เพีย
<laughs> นั่งเสาเมื่อยท่าเบิ่งขี้กระเดียนรอบใหม่
บ่มี
ยัง
เข้ากัน กูได้สามตัวนึง
เท่ากันละ
อยู่ในป่า โอ้ยติดน้ำ
ทางออกก็เลยมากเลย ราคาไปเก็บที่กระเดียนเนาะ เรียกบอกว่าโอ้ยได้จะห่างตัวนี้มันทำไม่ออก
มาทางนี้เริ่ม เริ่มได้ทำงานเนี่ยเนาะ
เริ่มได้ทำงาน เริ่มได้ทำงานแล้ว
มาได้เยอะทางนี้
น้ำไหลโพด คนเนี้ย
ขี้กระเดียนที่ห้าได้กามาเทใส่ถุงรวบรวมไว้ก่อนครับ แล้วก็เอาถุงไปเอาถังไปห้า เอาเก็บเอาไม้ครับ ถ้า เอาใส่ถังไว้ถึงไล่มันไล่ๆมันก็หนักครับต้องเอามาใส่ถุงเทใส่ถุงไว้ก่อน
เขามาเอาขี้เดียนอยู่นี้
กระโดดคูบแห้งๆด้วย
มองที่เขาลงมาที่แรกฮะ
สองขีด
ลงมานี่ก็ไปคุณดิสันแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปคุณดิ มองเขาบอก
ครบอยู่คนเช็คแม่
ไปบ้านตาลเลย
มันตาลรถก็เจ้าอยู่ข้างบน หันบ่แม่นกระสอบกูว่า
นาน
โอ้
ซ้ำก็ได้ผู้เดียว
ปั้นเดียว
ผู้นึงมันห้าจะเช้าเมื่อยเนาะ
เก็บไว้ไว้พันข้ามอ่ะพันข้ามเอาพี่ผู้เดียวพันสองมันไม่ได้
เอาเก็บสัมภาระขึ้นรถบัดนี้
เฮ้เฮ้เฮ้สิรถ
หาเบิ่งดู
สามขีด
มึงห้ามบึ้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 มเลย
หืม
เอาเท ซ้ำกันเยอะทุนว่า
จำเด้อเขาหลายตัว
บ่ต้องเบรกแม่เนาะบัดนี้
นั่นน่ะ
ได้คือกัน
อ่ะ
ตรงวิเนี่ย ยาวเลย
เอาใส่กระเป๋านี่
เอาเสื้อกระเป๋า เพื่อเรากินน้ำมาไหม
ได้สามโหล
ตั้งรถ
คน
นั่นแหล้วขี้กระเดียนลายไปหันรถยางถาดถาดถาดบ่ก้มจักหน่อยนี่
มันบ่เห็นเลย เอาให้เรากินน้ำ
ไม่ได้ยี่นะสี่โลกะ
กัน
บ่ได้มันได้ช่วงเมื่อกี้นี่เนาะ
เอากะตีสีมันออก
แจ้งกันเนาะ
เออ
น้องหันบ่ย่างสิเด้อมันบ่เห็นมันมีขี้เกียจเก็บมันย่างตัว
ปั่นนึงนะคุณ
เอากูสูบยาจะก่อกันสัว ไม่ได้สูบฮอดยา
ก็ไม่แล้วย่างอยู่ผู้เดียวเรื่องบึ้ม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 
หมดแล้วเลี้ยงใส่บนตา
ไปเนี่ยคน
ได้จะได้
ได้หน่อยนึงครับ ที่กระเดียน อาจจะไปเทื่อแรกครับ ยัง บ่รู้จักมองที่กระเดียนออก น่าจะ น่าจะห้าหกโลเนี่ยที่กระเดียน นี่ครับบ่ได้ปานใด
ปูนา อืมนี่ก็ มีปูนาคือกันเอาเสียง เร็วๆมันมาแล้วนะ มันตายแล้วนะ อืมเดี๋ยวแม่ไปหาให้เจ๊งเจ๊งเจ๊ง โอ้คุณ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  คุณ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 
ตัวมันก็บ่เป็นตะเนาะ เป็นน้ำเคียงที่
ได้หน่อยนึงครับมื้อนี้ จากกระแตบุ สามหกเก้าสิบ ได้สิบ ได้โต กับบ่ใหญ่ครับขี้กระเดียนมื้อนี้ตัวน้อยๆ ขี้กระเดียนแดงน้อยครับ ครับประมาณนี้ครับที่หาได้มื้อนี้ ครับก็ขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามา รับชมกันนะครับขอบคุณครับ